เตะบอลออกมา เตะบอลออกมา เตะเข้าไป <laughs> เตะออกมาเร็วๆวู้วู้ อยู่นะสุดยอดเลยลูกเตะมาเตะ เตะลูกเตะแบบนี้เตะ เตะ เตะเตะ เตะ เตะบอลเตะโอเคลูกโอเคไล่ไปไล่ไป ไล่ไป ไล่ไป <laughs> ไล่บอลไปไล่บอลไปบี้แล้วบี้แล้วบี้กันแล้ว เตะ <laughs> เร็วเร็วเร็วไล่มาแล้วไล่ไปแล้วไล่ไป ไล่ไป ไล่ไปไล่บอลไปไล่บอลไปไปไป ไล่ไปลูกไล่ไป <laughs> โอ้โห โคตรขี้โกงเลย <laughs> จับ <laughs> ยูนาระวังลูก จับหนีมาเฉยเลย ไปไปไล่ไปไล่บอลไปไล่ไป เตะเตะ ตากผ้าด้วยวันนี้โอ้โห ไล่ไปไล่บอลไป เตะเลย โอ้ยลืมตึงหนัง เตะบอลลูกไล่ไปไล่ไป ยูนา วะ ยูนา ยูนา จอด แวะพัดลมแป๊บหนึ่งมาเร็วมาเร็วกลับมากลับมาสู่สนามเร็วๆ กลับมา เร็วๆยุนอา ยุนอาแม่ไล่ไปแล้วเด้อ ไล่บอลไปไล่บอลไป ไล่ไปไล่ไป ไล่ไป ไล่ไปโอ้โหเจอกวางด้วยเจอกวาง เหนื่อยยัง ไปไล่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 ไป ไล่บอลไป ไล่ไปเลย เตะบอล ยุนอาไม่จับไม่จับเตะเตะลูกเตะ เตะลูก เตะบอล เอาเตะสิลูก หยุดอา เตะบอลมาไล่ไป ไล่ไป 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 ไล่บอลไป ไปแล้ว ไปแล้วไปในเสื้อผ้าแม่แล้วไปอู้เตะไปแล้ว เตะไปเอ้าเตะไป เตะไปลูก เตะไป ระวังล้มระวังล้ม โอ้โห เหนื่อยไหมเราเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม มาเตะไปไล่ไป ไล่ไปเลยนะ ไล่ไปเตะไปแล้ว แม่เตะแรงด้วยเหรอเมื่อกี้ เตะไปแล้ว เตะยุนอาเตะสิลูกเตะ เตะเร็วเตะเตะ เอาเตะเตะเร็วๆ เตะให้ไวเลย เอาอีกแล้วเอาบอลไปอีกแล้ว เตะไปเตะไป เอาวางบอลวางบอล มาอีกแล้ว มาหาพัดลมอีกแล้วไปเตะ เอาไล่ไปสิไล่ไป พี่นะไล่บอลไป เตะโอ้โหโดนแย่งได้นะไป ไปเลย ไปแล้วไปทางโน้นไปไปไป เอาอีกแล้ว พี่นะเตะบอลสิลูกเตะบอล เตะ มองข้างหน้าให้ดีมองข้างหน้าให้ดีเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน ได้บอลแล้วแม่ได้บอลแล้วไล่ไปแล้วไล่ไป ไล่ไป โอ้โห เตะอัด วิ่งทั่วบ้าน วันนี้วิ่งทั่วบ้าน เหนื่อยยัง เหนื่อยยังลูกเหนื่อยยัง เดี๋ยวเปิดไฟตรงนี้ให้ดีกว่าตรงนี้มันมืดอยู่